พื่อนนี่
ที่สวนแบ่งให้แค่กระถางเดียว
ที่สวนให้มากระถางเดียวเพื่อนๆผมให้ดูนะนี่ ชมพูมากเลยเพื่อนๆนี่ไทย
ค่ะ
ถือว่า สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่
สวยงามค่ะยัง
นี่ครับผมอยากรู้ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย บ้านนะครับ แบบไกลๆนะครับ สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube สวัสดีนกเงือกข้างบนนะครับ สวัสดี นะครับร้านขันทองนะครับไม้มงคลไม้ประดับบุรีรัมย์นี่มาเจอเจ้าของ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อ
สวัส สวัสดีค่ะขันทองนะคะ
ขันทองเจ้าเก่านะครับ
ค่ะขันทองค่ะ
ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับไม่มี่เก็บเงินปลายทางนะเพื่อนๆนี่นะครับอยู่ร้านที่บุรีรัมย์นะครับ
ใช ค่ะ
อ๋อนี่แม่ค้าฝากมาให้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับเก็บไว้ใส่กระเป๋าก่อน
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
นี่นะครับ เดี๋ยวลืมนี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ EP 2เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ทางแถบต้นไม้นี่นะครับ ของพี่ก็อยู่ร้านที่เท่าไหร่เนี่ยพี่อยู่เข้ามาลึกเหมือนกัน
สองสามสี่ร้านที่ห้า
ร้านที่5มั้งครับ
ขวามือ
มีนกเงือกครับเพื่อนๆอยู่ขวามือเข้ามาอยู่ในตลาดสนุกปลูกตัวบุรีรัมย์นะครับนี่ทั้งหมดนี้ มาใหม่หมดนะเพื่อนๆ
มาใหม่หมดเลยค่ะ
นี่ แบบนี้นี่มาหมดใหม่หมดนะ อันเก่าพี่แกขายไปหมดแล้ว ใช่ไหมพี่ที่อยู่บนนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขายไปหมดแล้วนี่ พี่แกกว่าจะไปเลือกต้นไม้มาใช้เวลากี่วันครับ
2 วัน
2 วันกว่าจะนี่โชกชันเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆเยอะมากมาพี่เริ่มต้นตั้งแต่
เอาตัวไหนก่อนดีคะ
เอาฝั่งไหนก็ได้เอาตรงนี้ดีกว่าพี่เนาะ
ค่ะ
คลิปนี้ส่งฟรีไหมครับ
ค่ะคลิปนี้จะส่งฟรีหมดเลย
EP นี้จะส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
EP นี้จะส่งฟรีมาครับ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะคะลูกค้าทักมาเยอะนะ
นี่ตัวนี้
เนี่ย
ขาวๆนะครับเพื่อนๆบันไดเศรษฐีด่าง
ค่ะ บันไดเศรษฐีด่าง
นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้
230
230นะครับบันไดเศรษฐี
ค่ะ
230นี่ครับเพื่อนๆมีจำนวนแค่นี้นะไม่ใช่อะไร
ค่ะมีจำนวน คือถ้าหมดรอบนี้ก็รออีก4-5 เดือน
หมดรอบนี้ไหมครับเพราะว่ารออีก 4-5 เดือนนะครับ นี่ครับสวยงามครับ
ใช่ค่ะ
มาพี่อันนี้นี่ต้นนี้
ฟิโลลายเมฆค่ะ
นั่น ฟิโลลายเมฆเพื่อนๆไซส์ประมาณนี้กี่บาทพี่
ค่ะ 230ค่ะ
230นะครับนี่ครับ FC ร้านขันทองก็
ค่ะ
ดูแล้วก็สั่งต้นไม้กับพี่แกนะ
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงทุกต้นเพราะพี่แกไปเลือกมานะครับนี่200เท่าไหร่พี่
30ค่ะ
300 230ส่งฟรีนะครับคลิปนี้
203 ค่ะ
มาพี่สวยงาม
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ กวักด่างเหลือง
กวักใบโพด่างเหลืองเพื่อนๆใครที่มีด่างเขียวก็เอาด่างเหลืองไปคู่กันนะ
ใช่ ด่างเหลืองไปเลยค่ะ
กี่บาทพี่
799
ด่างเหลืองเขาจะชัดมากเนาะพี่เนาะ
790ส่งฟรีค่ะ
790ส่งฟรีนะครับ
ดูโคนค่ะโคนใหญ่นะ
โคนใหญ่มากเพื่อนเนี่ย
ค่ะ แต่ละรอบจะได้ไม้ราคาไม่เท่ากันนะ
แต่ละรอบก็คือใครดูคลิปไหนก็
คลิป
ไม้จะหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
จะเป็นรอบ เหมือนรอบนี้ก็จะเป็นไม้มาใหม่หมดนะเพื่อนๆ
มาใหม่หมดค่ะ
คลิปไหนก็ดูไปแล้วอาจจะไม่เหลือ
ใช่
เท่าไหร่พี่
790
790 บาทนะครับนี่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมีต้นนี้อีกค่ะเพื่อนต้นนี้โต
มาใหม่ๆนะครับ โอ้ต้นนี้โคนใหญ่มาก นี่ครับ
ต้นนี้มีมากระถางเดียวค่ะ
มันแปลกตรงไหนพี่ ถึงมีมากระถางเดียว
โคน
ลำต้นมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
เลือกก่อนก็
แต่มันใหญ่เกือบทุกต้นนะ
ใช่เนี่ย
ใหญ่เหมือนกันเพื่อนๆไม่ต้อ
คน ไม่ต้องกลัวค่ะ
งกลัวมันใหญ่ทุกต้นนะครับนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้แล้วพี่นี่ก็ราคาเท่ากัน
ค่ะเท่ากันค่ะ
ราคาเท่ากัน
790ค่ะ
790ส่งฟรีเพื่อน
ค่ะส่งฟรีค่ะ เนี่ย 790 บาทค่ะ
ๆนี่ครับ 790 บาทส่งฟรีนะครับ มา
ไปเหมาสวนเลยได้ราคา
ไปมอง ได้มาเยอะเลยนะครับมา
<laughs>
หมดโลก
มรดกโลกใช่ค่ะ
เริ่มรู้จักแล้วเพราะมันใบแปลกกว่าเขาครับ
ค่ะ
ตอนนี้กี่บาทพี่
300ค่ะ
300 บาทนะครับ FC ที่อยากได้
ใช่
มรดกโลกไซส์เล็กนะครับนี่นะครับสั่งมาได้เลยนะครับ
ล็อตนี้ได้แค่4กระถาง
มี4กระถางเพื่อนๆนี่นะครับ
<laughs> ใช่
นี่อันนี้เพื่อนๆอันนี้คุ้มเลยนะพี่เนาะ
คุ้มคุ้มค่ะ
ใบใหม่ อันนี้ก็สวย
สวยสวยค่ะเริ่มแตกแล้ว
อันนี้ก็สวยครับ นี่ครับ
ค่ะ
มา พี่ไอพวกนี้ส่งฟรีไหมเนี่ย
ส่งฟรีค่ะ
อ๋อชุดนี้ส่งฟรีนะนี่ต้นนี้
ค่ะ บารมีเจ้าสัว
บารมีเจ้าสัวกี่บาทพี่
320ค่ะ
320 บาทครับบารมีเจ้าสัว320 บาทนะครับ นี่ครับ ต้นนี้
กำไรทองค่ะ
กำไลทอง
ค่ะฟอร์มใหญ่นะ
กำไลทองฟอร์มใหญ่นะครับ
ค่ะ 320ค่ะ
320กำไลทองนะครับ320 บาทนะครับ
เดี๋ยวมีขันหมาก
เหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันเลยค่ะ
กำไลทองไหนขันหมากอยู่ไหน
ค่ะ นี่ค่ะขันหมาก ขันหมากราชาด่าง
ขันหมากราชาด่าง
ขันหมากด่างตัวด่างเลยค่ะเนี่ยด่างเลยจ้ะ
อ๋อนี่เพื่อนๆนี่ ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเนี่ยด่าง
ขัน
เริ่มน้องแตกนะไม่ใช่ว่า
นี่ครับเพื่อนๆขันหมากราชาด่าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่กี่บาทพี่
ตัวนี้อยู่ที่1,200ค่ะ
มีกระถางเดียว
มีกระถางเดียว
1,200 บาทครับเพื่อนๆนี่
ที่สวนแบ่งให้แค่กระถางเดียว
ที่สวนให้มากระถางเดียวเพื่อนๆแกมีสองแกแบ่งมาให้กระถางเดียว
แกมี2กระถาง ค่ะ
สวยงามมากตัวนี้สามสี ใช่ไหมพี่
ค่ะ อัญมณี3สี
แต่มันสวยจริงเนาะพี่เนาะ
สวยค่ะ
เนี่ยถ้าวางงี้ ไอ้สามสีนี่เลย
เด่น
จะเด่นกว่าเขาเนาะพี่เนาะเพราะมันมีไอ้สีขาวด้วยเนาะพี่
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ชมพูชมพูคือแบบ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆดูตามกล้องนะเนี่ย นี่เห็นไหมสวยงามไหมเพื่อนๆกี่บาทพี่
450ค่ะ
410 บาท
ค่ะ
นะครับ ส่งฟรีด้วยเพื่อนๆนี่ต้นนี้
ใช่ เหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นใบแหลมบารมีเจ้าสัว
บารมีเจ้าสัวจะ
ค่ะ
ไอ้ต้นนี้จะเป็นใบแหลมนะครับ
ใบแหลมอันนี้จะเป็นใบกลมเนี่ยมันจะต่าง
อันนี้จะเป็นใบกลมราคาเท่ากันไหมพี่
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันนะครับ นี่นะครับ มาใหม่หมดนะเพื่อนๆ ไอ้ที่แล้วขายไปหมดแล้ว
ใช่
นะครับ
ค่ะ
นี่ไอ้สามสีนี่มัน นี่ครับ
สามสีมา
สวยนะพี่เนาะ มาต้นนี้ นี่พี่นี่
เอา ตัวนี้นะ
อันนี้ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีค่ะ
อ่ะครับ
เดี๋ยวนะ
คลิปนี้
พิงไซมอน
พิงแซลมอน
ค่ะ
เหมือนปลาแซลมอนนะเพื่อนๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
พิงแซลมอนกี่บาทพี่
250ค่ะ
210 บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนน่าจะแพงนะไอ้พวกนี้เนาะพี่เนาะ250เนาะพี่เนาะ
มี แพงแพง ใช่ค่ะ
ส่งฟรีนะครับ210 บาท
ฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะครับ นี่ต้นเล็กเนี่ยพี่
ต้นนี้
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ให้เขาแข็งแรงก่อนได้ไหม
เก็บไว้ก่อนไหมน้องพี่เนาะ
เขาก็ซื้อมาเหมือนกันแหละเขาก็แข็งแรงนะแต่ว่า ให้เขาโตกว่านี้ก่อนดีกว่า
อ๋อให้โตกว่านี้
เดี๋ยวเอาไปกลัวไม่รอด <laughs> ประกายดาวค่ะ
มา ปลายดาวต้นแข็งแรงมากเพื่อนๆ
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงจริงเพื่อนๆต้นนี้
เนี่ยติดชมพูแล้วด้วย
เดี๋ยว ผมให้ดูนะนี่ ชมพูมากเลยเพื่อนๆนี่ นี่หลอดไม้ดูก้านเขานี่ครับ
ใช่ เนี่ยก้านชมพู
นี่ครับก้านชมพูนะครับนี่ กี่บาทพี่
1,600ค่ะ
1,600 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
ประกายดาว
ก็มาดูกระถางถัดมา
กระถางถัดมาใส่
แค่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางแต่ว่าดูลายน้องก่อน
นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆกี่บาทครับตัวนี้
1,400ค่ะ
1,400 บาทนะครับ
ค่ะนี่ ดูใส่กันเลย
ไอ้นี่
แต่ลายมันเยอะนะ
นี่ครับเพื่อนๆ1,400 บาท
1,400 บาท
ต้นแข็งแรงทุกต้นนะเพื่อนๆใบจะแข็งมากเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
1,400 บาทนะครับ มา
ก็จะมี
ประกายดาว
เท่ากันเลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่พี่
1,400ค่ะ
แต่เปลี่ยนแค่กระถางเฉยๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใส่กระถางใหญ่มันต้นมันก็ใหญ่เนาะไอ้นี่ต้นนี่สูงมากเลยเพื่อน1,400 นี่ครับ
ใหญ่ใหญ่ 1,400 ลายเจ็บ
นี่ครับ1,400 บาท ชมพูนะเพื่อนๆไอ้ต้นนี้ อันนี้ก็1,400 บาทนะครับ
ใช่
ดูนะเพื่อนๆของมีจำนวนจำกัดนะถ้าหมดในคลิปนี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับเพื่อนๆ
ถ้ามีคลิปนี้มีแค่นี้เนี่ย
คลิปนี้มีแค่นี้นะเพื่อนๆประกายดาว
1,400นะคะให้ทุกกระถางเลย
1,400 ทุกกระถางนะครับ
ค่ะเพราะว่าแม่ค้าไปเหมาสวนเขาก็ให้ราคาลด
แม่ค้าไปเหมาสวนเขาก็ให้ราคานี้
ค่ะ
พี่มา
อันนี้คือ อะไรนะ
มอนเตอร่า
ใช่แล้ว
จำได้แต่มอนเตอร่า <laughs> พี่
<laughs> ลืม
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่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 
นี่ครับ
ค่ะ
มีตำหนินิดหน่อยนะเพื่อนๆ
มีตำหนิค่ะโดนฝน
พอฝนตกทุกวันไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะฝนตก
เพิ่งหยุดเมื่อกี้ก็ตกอีก
บางทีเก็บไม่ทัน
นี่ครับ ขายตามนี้นะเพื่อนๆกี่บาทพี่
1,390
1,390 บาทนะครับ
ค่ะ
ต้นแข็งแรงมากนะครับเพื่อนๆนี่1,390 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ค่ะ 90 บาท อันนี้จะเป็นฉีดกันเชื้อรานะ
นี่ครับ อ๋อที่เป็นสีฟ้านะครับเพื่อนๆฉีดการเชื้อรา
กัน เชื้อรา
ราคาเท่ากันนะพี่เนาะ
ค่ะราคาเท่ากัน
1,390 บาท ต้นแข็งแรงมากครับ
แข็งแรงแข็งแรง
นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
1,390 บาทนะครับ ต้นนี้
แล้วก็จะมาตัวนี้ค่ะ เป็นแพนด้าถือว่าแพงมาก
ตัวนี้ก็จะเป็น แพนด้านะครับ
แพนด้า
แพนด้าตัวนี้ โอ้ต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆนี่ครับแพนด้ากี่บาทพี่
มี2กระถางนะ
แพนด้ามี2กระถาง
450ค่ะ
ต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆไม่ใช่มีใบเดียวนะมีหลายใบมากเลย
ดูลายค่ะ
น้องพี่เนาะ 490
450
450เพื่อนๆนี่
ค่ะ
มีแบบที่เลื้อยไปอีกนี่ น้องพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ไอ้ตัวนี้คุ้มเลยไอ้ตัวนั้นก็ฟอร์มสวย
ต้นนี้ก็สวยเขาตั้งขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าไอ้นี่ก็สวยเพราะเป็นฟอร์มสวยเนาะครับ
ค่ะ
มันเป็นตั้งขึ้นนะครับ
ใช่
นี่นะครับราคาเท่ากันนะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นกระหนกลายไทย ฟอร์มเล็กนะคะ
กนกลายไทยเพื่อนๆ
ค่ะ ตัวนี้1,050
1,050 บาทกนกลายไทย
ค่ะแล้วก็เป็นฟอร์มนี้เลย
นี่แล้วก็เป็นฟอร์มนี้
อันนี้เอามาใหม่นะรอบที่แล้วหมดแล้วรอบนั้นที่ขายไปหมด
พี่แล้วที่ ไอ้นี้เป็นของมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่มาใหม่หมดยันเสน่ห์จันทร์ยันเนี่ยเป็นแถวใหม่ นี่ครับเพื่อนๆ
ต้นนี้
ของพี่มีกี่ต้นในร้าน
ตอนนี้เหลือแค่2นะคะ
เหลือ2
ได้มาแค่นี้ <laughs> เมื่อวานเพิ่งลงได้แค่นี้ค่ะ
มันหายากครับเพื่อนๆมาขอดูราคาต้นนี้หน่อย
1,800ค่ะ
1,800 บาทนะครับกนกลายไทย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่า สวยงามนะครับเพื่อนๆ
สวยงามค่ะยัง
นี่ครับผมอยากรู้ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
นี่แหละค่ะที่เขาจะตัดทำต่อไป ถ้าออกใบประมาณฝ่ามือเขาก็ตัดทำได้
ไอ้นี่จะเป็นใบใช่ไหมพี่
ค่ะ
นี่ไอ้ตัวที่ถือนี่จะเป็นใบใช่ไหม
ที่ ค่ะอันนี้แหละที่เป็นไหลเขาตัดชำ
อ๋อนี่ เป็นไหล โอ้ยตัวนี้คุ้มนะพี่เนาะ
ค่ะใช่
นี่ครับเท่าไหร่นะพี่
1,800
1,800 บาทนะครับ หูช้างนะครับเพื่อนๆคนไหนที่พลาดจากร้านอื่นนะครับ
นี่
นี่ครับมา ผมให้ดูก่อน ค
ขายตามนี้เลยนะ
วามสวยงามนะครับเพื่อนๆนี่หลอดไม้นี่เพื่อนๆนี่
มีหลอดใหม่ขึ้นมาก็สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย กี่บาทพี่
1,450
1,450 บาท ใช่ไหมพี่
ค่ะ
1,450 บาทนี่ครับ ฟิโลหูช้างครับด่างนะครับ
ไม่ต้องลุ้นแล้วด่างริมก้าน
ไม่ต้องลุ้นแล้วนี่ ก้านเขาก็ด่างแล้วครับ
หรือจะชอบเป็นฟอร์มนี้ก็ได้
นี่นะครับตัวนี้ก็ราคาเท่ากันเลยพี่
เท่ากันค่ะ
ราคาเท่ากันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
อันนี้ด่าง
อันนี้จะด่างเหลืองๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ แล้วถ้าใครชอบนะแบบด่างสีเหลือง แล้วก็ นี่ครับเพื่อนๆ ฟิโลหูช้างด่างนะครับ
แต่อันนี้เป็นฟอร์มขนาดนี้เลยนะ
ตัวนี้ฟอร์มสวยนะพี่เนาะ
สวยสวย
ถ้ามีลายใบขึ้นนะมันจะสวยนะพี่เนาะ มันแบบเป็นชั้นๆนะครับ
ค่ะตัวนี้มี3กระถางค่ะ
อ๋อตัวนี้มี3กระถาง
ค่ะนี่มี
ราคาเท่ากัน 1,400 บาทนะครับเพื่อนๆ
1,450
1,450 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีค่ะ
ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับเพื่อนๆนี่
อันนี้อุตส่าห์แอบไว้แล้ว <laughs> ออดิบด่างเหลืองอันดามัน
ออดิบ
เหลืองอันดามัน
อ๋อออดิบด่างเหลืองอันดามันเราเคยเห็นแต่สีขาวเนาะพี่เนาะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นด่างหินอ่อน
ไอ้นี่สีขาวใช่ไหมพี่
ค่ะด่างหินอ่อน
อ๋อนี่ด่างหินอ่อน
สีขาว
โอ้ตัวนี้สวยเพื่อนๆนี่ไอหินอ่อนเนี่ยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ นี่มีอย่างละกระถาง
แต่ไอ้นี่สวยจริง แล้วแต่ใครชอบนะ
ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่ตัวนี้กี่บาทพี่
350ค่ะ
310 บาทมีหนึ่งกระถางนี่ไอ้ที่เด็ดอยู่ตรงนี้แหละ เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆเคยเห็นมอนเซอร่าด่างไหม นี่ไอ้พวกไทคอนพวกอะไรเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ออดิบ
ออดิบ
เขาเรียกด่าง
ด่างหินอ่อน
หินอ่อนนะครับเพื่อนๆดูก้านนี่ เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะเหมือนไอ้บอลกระดาษเลยเนาะพี่เนาะความด่าง
ใช่
กี่บาทพี่นี่
350ค่ะ
310 บาทเองเพื่อนๆผมนึกว่าเป็นพัน มีหนึ่งกระถางไม่ใช่อะไรหรอกครับ
มีหนึ่งกระถางค่ะ
310 บาทครับ นี่นะครับ สวยงามอะไอ้ด่างหินอ่อนนะครับ
ตัวนี้เป็นวากิว
มา ตัวนี้ก็จะเป็น
วากิว
วากิว ชื่ออะไรพี่ วากิว
โอกิดิ
โอกินาวา
โอกินะว่า
โอกินาวา กี่บาทพี่
790
โอกินาวา790นะครับ
ตัวด่างวากิว
ด่างวากิวโอกินาวา
ค่ะ
750 บาทด่างวากิวนะครับนี่นะครับ มา
แล้วก็ไปหูช้าง
นี่ด่างเหลืองใครที่
ด่างเหลืองค่ะ
พลาดนะครับ ต้นไม้พี่แกเอามาเยอะมากเลยครับ หมูช้างด่างเหลืองนี่นะครับไปเลือกมากี่วันพี่สองวันนะครับกว่าจะได้ต้นไม้สวยๆมาให้
2 วัน
FC ได้ดูนะครับ ราคาเท่ากันไหมพี่
799ค่ะ
ราคาเท่ากันหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด่างเหลืองพี่มีกี่กระถาง
มี1 2 3 4 5 6 7
มี1 2 3 4 5 6 7 ถ้าใครชอบ
ค่ะ
พี่ลองเอาไอ้สีเหลืองๆนั่นนะฮะดูนะครับไอ้ทางสีขาวนะครับ นั่นแหละ ใครอยากดูรูปก็มี7กระถางนะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็เฟซ ID Line นะครับ ID Line พี่ก็เป็น
เบอร์โทร
พิมพ์มาก็จะเป็นชื่อ
ร้านขันทอง
ร้านขันทองนะครับเป็นชื่อร้านขันทองนะครับ แล้วก็ไอถ้าจะสั่งต้นนี้เดี๋ยวพี่แกจะถ่ายรูปให้เนาะ
ค่ะ
เพราะมีเผื่อคนชอบแบบลายแบบไหนแบบไหนนะครับ
พวกนี้มันเป็นลายเสถียรนะคะ
เป็นลายเสถียรนะครับ
ค่ะเนี่ย ค่ะเขาเรียกลายเสถียร
นี่นะครับ เป็นลายเสถียรนะครับ
ค่ะเนี่ย
นี่นะครับ สวยงามนะครับ
ลายแบบนี้มันจะหายากนิดนึงลายเสถียรพวกนี้นะคะ
หายาก นิดนึงนะครับ
มันจะมีเหลืองแล้วก็เขียวแล้วก็เนี่ย
อ๋อ นี่นะครับเพื่อนๆ
ค่ะ ใช่
บอกหมดยังพี่ไอ้ตรงนี้
ยังเหลือตรงนี้
ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ฟิโลหูช้างแต่มันตัวด่างน้อย
แต่ด่างน้อยนี่ก็สวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
ถ้าด่างน้อยนี่กี่บาทพี่
450ค่ะ
450 บาทที่เพื่อนเอาแบบนี้แล้วมั่งถูกหน่อย
ตัวนี้เขียวนะเขียวนะแต่ว่าหลอดใหม่ออกมาคือด่าง
หลอดไม้ออกมาด่างนี่ครับเป็นก้านด่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆเอาต้นนี้ดีกว่าเชื่อผม มันต้องด่างแน่นอนเลยแล้วก็ตัดไอ้เขียวออกเพื่อนๆ
<laughs> ใช่
ทิ้งไว้แต่ต้นด่างใช่ไหมพี่
แต่ถ้าไปเลี้ยงเองขอให้ติดเขียวหน่อยนึงมันจะโตไว
ขอให้ติดเขียวจะโตไวกี่บาท
ใช่ 450
410 บาทมีต้นเดียว
ค่ะ
410 บาทมีต้นเดียวนะครับ
แล้วก็จะเป็นฟอร์มนี้
นี่นะครับ โอ้นี่ฟอร์มใหญ่ขึ้น ไอ้ชั้นวางนั่นกี่บาทพี่
100ค่ะ
มันเท่มากเลยเนาะพี่เนาะ นี่ครับ ฟอร์มนี้ก็ อยู่กี่บาทพี่
ตัวนี้ด่างน้อยกว่าพวกนี้นะ
ด่างน้อยกี่บาทต้นใหญ่มากเลย
แต่ว่ามันสวยตรงนี้มันทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้
ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้เพื่อนๆ
นี่ด่างลงก้าน <laughs> ค่ะ1,200ค่ะ
ใช่ ด่างลงก้าน 1,200
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆขายตามลายไม้นี่นะครับ
ขายตามลายไม้
1,200 บาทนะครับ ส่งฟรีเพื่อนๆ 1,200 บาทส่งฟรีนะครับ
เดี๋ยวมีที่นู่นอีก
ตรงไหนครับพี่
อันนี้ ตัวด่าง
โอ้ต้นนี้ส่งได้ไหมพี่
เดี๋ยวดูก่อน
ส่งได้ไหม
ส่งได้อยู่
สูงไหมความสูงมันได้ไหมพี่ ความสูงเตลิดไหม
ได้ ส่งได้ ได้ค่ะ
ส่งได้
ไปรษณีย์ไทยรับค่ะ
กี่บาทพี่
ดูก่อนค่ะเดี๋ยวดูตามไลน์ก่อนนะ
ดูตำรายก่อน แต่ต้นใหญ่มากครับ
ค่ะอันนี้1,800ค่ะ
ตัวนี้คุ้มเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
1,800 บาทนะครับ นี่ครับ
เนี่ยโอ้โทษจ้ะมันจะออกมาอยู่แล้วค่ะ
นี่ครับ อ๋อนี่
ก็มันจะมาหลุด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 เสร็จมาใบใหม่ออกมายอดใหม่ออกมา
คือ ไอใบใหม่เริ่มต้นออกมามันจะติดด่างเกือบทุกใบเนาะเนาะพี่เนาะ
ค่ะอันนี้คือใบเก่าค่ะพอเขาหลุดหลุดเขียวเสร็จธร่รมดา
นี ใบใหม่
อันนี้ยกยอดได้แล้วค่ะ
อันนี้ยกยอดได้แล้วครับ
ค่ะตัดยกยอดเลย
ตัดยกยอดได้ 1,800 บาท
ค่ะ
ส่งฟรี
ส่ง
คุ้มไหมพี่เนี่ยส่งฟรีเนี่ยไอ้ต้นนี้เนี่ย ต้นใหญ่มากเลย
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเขียวธรรมดาค่ะ
ตัวเขียวธรรมดากี่บาทพี่
ต้นนี้450ค่ะ
โอ้ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
ต้นใหญ่จริงเนาะพี่เนาะ
ใหญ่จริง
ใหญ่มากเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
400 เท่าไหร่พี่
490
490ครับเพื่อนๆส่งได้เหมือนกันใช่ไหมพี่ ส่งได้เหมือนกันครับ ต้นใหญ่มาก ใหญ่มากครับฟอร์มสวยงามมากนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ต่อไปก็
ฝั่งนี้
ทางนี้ มา
อันนี้
ต้นนี้ส่งฟรีมันนะเหมือนกันเพื่อนๆ
T24
<coughs> T24
จำชื่อแค่นี้
T4 24นะเพื่อนๆ
<laughs> จำชื่อมาแค่นี้
T24 เหมือนหนังเลยเพื่อนๆนี่
อันนี้ค่ะ
T24 นี่นะครับตามนี้นะมีตำหนินิดหน่อยกี่บาทพี่
ค่ะมี ตำ 250ค่ะ
250 เขาก็สวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ สวยค่ะนี่เห็นไหม
เนาะ นี่เขาสวยเนาะเพื่อนๆเนาะนี่
ค่ะ
เพื่อนๆว่าไหมเขาก็มีความสวยของเขานั่นดูลำต้น
สวยสวยค่ะลำต้นแข็งแรงค่ะ
เนาะพี่เนาะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเนาะ
ใช่
คือทรงมันสูงนะมันไม่เลื้อยเนาะพี่เนาะ
ไม่ค่ะ
สวยงามจริง มาไอ้ต้นเนี้ยมีคนตามหาเยอะเหมือนกัน
แล้วก็จะเป็น วิลสันใช่ไหมคะ
ครับผม วิลสัน ใครที่พลาดแล้วก็ยังไม่มีนะ
ค่ะ
ชมราคาได้เลยต้นนี้อยู่ที่กี่บาทพี่
790ค่ะ
790นะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนี่790 บาท
ใช่
นี่ครับ
ไม่ต้องกลัวหลุดเขียวแล้ว
ไม่ต้องกลัวหลุดเขียวด่างทุกใบได้อีกกระถางหนึ่งแล้วพี่
อันนี้900ค่ะ
ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าไอ้ต้นเมื่อกี้นิดนึง900
ใหญ่ใหญ่
บาทครับเพื่อนๆนี่ครับ
แต่อันนี้ลายเขาจะชัดกว่าค่ะเราจะขายตามลาย
สวยไอ้ตรงนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
900 บาทเพื่อนๆนี่ครับ
900ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกมาเขาก็จะแบบนี้แหละ
เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านน่ะแบบเนี้ยถ้าใครมีบ้านเป็นบ้านปูนบ้านไม้ก็ได้ครับไปเปลี่ยนกระถางไว้คู่เนาะ
ใช่ ค่ะเนี้ย
มันสวยเนาะพี่เนาะ
สวยค่ะสวยสวย
มันมีความแบบ ด่างนะครับเพื่อน
ใช่
ๆนี่ต้นนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมส่งฟรีเหมือนกัน
ส่งฟรีค่ะ
ต้นใหญ่มากเพื่อนๆฟอร์มขนาดนี้ หาไม่ได้อีกแล้วต้นใหญ่มากเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ สองต้นนะคะ
นี่ครับ หนึ่งกระถางมี2ต้นนะเพื่อนๆสูงมากเลยเกือบครึ่งตัวพี่น่ะ
สูง
กี่บาทพี่
490ค่ะ
490ครับเพื่อน
เหลืออยู่หนึ่งกระถาง
ๆมีกระถางเดียวครับ490นะครับ ต้นใหญ่มาก ต่อไปก็ รายการนี้ก็จะเป็น
บารมีเจ้าสัว
ส่งฟรี หมดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
บารมีเจ้าสัว
250
250 บาทครับบารมีเจ้าสัวนี่นะครับ
แล้วก็เป็นโชคเก้าชั้น
นี่ต้นนี้ นั่นแหละพี่
ต้นนี้ใช่ไหม
ให้ดูก่อนนะเพื่อนๆนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ ผมจะบอกให้นะมีหนึ่งกระถางนะเนี่ย
มีหนึ่ง
ถ้าใครเห็นแล้วว่าถูกใจก็ซื้อได้เลยไม่ต้อง ลังเลนะเดี๋ยวมันจะหมดก่อน นี่ครับ ให้ดูความด่าง เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่นะเพื่อนๆชมพูนะเนี่ย ไม่ได้เอาสีมาแต้มนะเนี่ยชมพูจริงๆนะเนี่ย
ชมพูค่ะเดี๋ยวเขาก็กัดออกถ้าก้านเขาดำเสร็จเขาจะชมพูติดเยอะกว่านี้ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็กัดออก นี่ครับ ขอราคาหน่อยพี่
3,800ค่ะ
3,800 บาท นี่ครับ สวยงามนะพี่เนาะ
ค่ะ
3,800 บาทนะครับ นี่นะครับ
อันนี้มี ดอก
มีดอกแล้วครับนี่ครับ 3,800 บาทเดี๋ยวเราไปไวๆหน่อยพี่เนาะเดี๋ยวฝนตกเนาะ เดี๋ยวฝนตกนั่นแหละพี่ ตัวนี้
2,500
2,500 บาทผมให้ดูความด่างนะครับ 2,500 บาท นี่ครับ สวยงามเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ไอตัวนี้มันจะเป็นชมพูนี่ นี่ครับเพื่อนๆ 2,500 บาทนะครับ
ต้นแข็งแรงแล้วค่ะ
ต้นแข็งแรงแล้วครับเพื่อนๆแม่ค้าไปเลือกเองจะแข็งแรงทุกต้น 2,500 บาท
ยกยอดได้ แล้วก็มีตัวดำเปลือกมังคุด
นี่ ไอตัวนี้จะขายดีมากครับขายดีทุกร้าน
อันนี้มีมาแค่นี้นะอันนี้เป็นดำมังคุด
ดำมังคุดเพื่อนๆดำเปลือกมังคุด
เปลือกมังคุดสีเหมือนกันเลย นี่
หมดแล้วหมดเลยนะเพื่อนๆมีแค่นี้นะ2กระถางกี่บาทพี่
มีสองกระถาง 590
590นะครับฝั่งนี้ละพี่
ไหนคะ
ราคาเท่ากัน
เท่ากันเลยค่ะ
ราคาเท่ากันเพื่อนๆก้านเขาจะเป็นสีดำนี่ครับ
ดูก้านเขาก่อนค่ะดูก้านเขา ค่ะ
มันสวยเนาะสีดำเนาะ นี่ครับ550 บาทส่งฟรีนะครับเพื่อนๆ
590
590 บาทส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ
ไม่ค้าจะไม่ขายแต่เอามาเยอะแกเลยให้ <laughs> แล้วก็จะเป็นอันเล็กนะคะ
แม่ค้าจะเก็บไว้เจอพี่ไปเหมามาแกก็เลยให้มาหมดเลย อันเล็ก
ค่ะ
โชคเก้าชั้น
200ค่ะ
ดำเหมือนกันใช่ไหมพี่
ดำ
ดำเหมือนกัน
ค่ะ
200 บาท
ค่ะ
200 บาทนะครับ นี่นะครับ
แล้วก็จะมี ไซส์ใหญ่ขึ้นมา
ไซส์ใหญ่ขึ้นอ้วนตัวเนี้ยสวยงามเนาะพี่เนาะ เนี่ยไอ้ฝั่งนี้เนาะ ใบเขากี่บาทพี่ฝั่งนี้
เท่ากัน380
380
ค่ะหมดนี่เลยค่ะ
ไอ้นี่จะเป็นสีดำหรือสีเขียวพี่
อันไหนคะ
ทั้งหมดนี้
ดำมีดำแล้วก็มีเขียวเขียวจะเป็นตัว
เขียวเขียวกี่บาท
เท่ากันค่ะตัวนี้ติดด่างนะคะ
เขียวติดด่าง
ค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆขายตามนี้นะใครจะเอาไอ้ตัวนี้ก็กี่บาทพี่
คือ 380
ใครจะเอาไอ้ที่มีติดด่างนิดหน่อยก็380นะครับ
เขียวเขียวแต่ว่าเขาจะเป็นยอดแบบนี้ค่ะยอดชมพูเดี๋ยวเขาก็เขียวออกมาเท่ากันค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็จะมีตัวนี้
มาใหม่ มาตัวนี้
900ค่ะ
900 บาทนะครับ
ดูก่อนค่ะ
ตัวนี้สวยนะพี่น้อง
สวยค่ะ
สวยจริงเพื่อนๆนี่ กระจายทุกใบเลยสวยจริง900 บาทต้นนั้นละพี่
ต้นนี้300ค่ะ
ตัวนี้300
เขายังไม่ออกเยอะ
ตัวนี้300นะครับเพื่อนๆ
ค่ะแต่ว่ายอดใหม่ออกมาเขาก็ติดอยู่นะ
แต่ยอดใหม่ออกมาเขาก็ติดนะตัวนี้เนาะพี่เนาะ
เนี่ย ค่ะ
นี่ยอดใหม่300 บาทนะครับ ต่อไปก็ มา
อันนี้ทั้งหมดเลยค่ะอย่างนี้ก็380
แบบนี้ก็380นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นในน้ำเขียวนะเพื่อนๆ
ค่ะ เขียวค่ะขายนี่นะ
380ขายในน้ำเขียว
ตัวนี้ตัวดำ
ตัวนี้ดำนะพี่ระวังโดนใบมัน
ค่ะ 380 คือเราส่งฟรีนะคะ
380ส่งฟรีนะครับ
ค่ะรวมส่งให้แล้ว
380ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
มาข้างล่างพี่
ตัวนี้จะเป็นตัวติดด่าง
ยกมาพี่ ตัวนี้จะเป็นตัวติดด่างนะครับ ก็จะขายราคากี่บาทพี่
490ค่ะ
นี่ขายตามรูปนี้เลยนะเพื่อนๆ490เนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับ ต้นใหญ่มากครับ
ตัวนี้จะเป็นดำ พวกนี้จะมาจากแม่ดำ
อ๋อพวกนี้จะมาจากแม่ดำ
แม่ดำแล้วก็จะมีตัวหลุดเขียวแต่ว่าด่าง
ก็จะมีหลุดเขียวด่าง
ค่ะ
ราคา
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
ค่ะ90
490 บาทนะครับ นี่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวตัวเขียว
สวยงามนะครับ
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ไม่เหมือนใครเลย
นี่ ไอตัวนี้ใบไม่เหมือนเขาใช่ไหมพี่
ค่ะดูกันค่ะ
โอ้ใบไอตัวนี้สวยนะพี่เนาะ
สวยค่ะ
มันยาวเนาะใบมันยาวเนาะพี่เนาะ นี่ครับเพื่อนๆสวยเนาะเพื่อนๆนี่ครับกระดูกของเขากี่บาทพี่อันนี้
สวยสวย 380ค่ะ
380ครับมีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่ง
ใช่ใช่
380นะครับ สวยเนาะพี่น้อย
ค่ะ
ก้านมันยาวเนาะ
ก้านยาว
380มีกระถางเดียวเพื่อนๆมีกระถางเดียวนะครับ
ต่อมาจะเป็นกุ้งทอง
กุ้งทองใช่ไหมพี่
ค่ะ
กุ้งทองกี่บาท
480ค่ะ
กุ้งทอง480 บาทนะครับ
ดูต้นนี้ก่อนสวย
นี่มันแบบนี้เพื่อนๆกุ้งทอง
ค่ะมันสวยนะมันเป็นสีทอง
นี่ครับ480เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ต้นฟอร์มใหญ่มากเนาะ
ฟอร์ม
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ480 บาทกุ้งทองนะครับ ต่อไปก็
ไว้ปิ้น
ไวปิ้นส่งฟรีเหมือนเดิม
ค่ะ
เพื่อนๆไวปิ้นกี่บาทพี่
280ค่ะ
280 บาทนะครับ ไวปิ้น280 บาทนะครับ